สวัสดีครับ ผมซินแสหลี่หมงนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ก็จะมาพยากรณ์เกี่ยวกับ ราศีนะครับ ว่าช่วงกลางเดือนนี้ ราศีกลุ่มไหนนะครับ จะมีโอกาสถูกหวยรวยเบอร์หรือสลากกินแบ่งรัฐบาลมากที่สุดนั่นเองนะครับ จะเป็นกลุ่มไหน นะครับ เดี๋ยวจะแบ่งไปทั้งหมด สาม กลุ่มนะครับ ในหนึ่งกลุ่มจะมี สี่ ราศีนะครับ สี่ ราศีนะครับ ในหนึ่งกลุ่มจะมี สี่ ราศีนะครับ เริ่มจากกลุ่มที่ โอกาสที่จะถูกน้อยนะครับ แล้วก็ถูกระดับกลางจนไปถึงระดับมากสุดนั่นเองนะครับ แต่นี่เป็นการ ภาพรวมนะครับ เป็นการวิเคราะห์ภาพรวมนะครับ ว่าจะมีโอกาส ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลมากหรือน้อยนะครับผม ก็เดี๋ยวมา รอรับฟังพยากรณ์กันนะครับ แต่ก่อนอื่นก่อนใดก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับ ผลงานผมมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ช่วยพิมพ์มาว่าคุณเกิดราศีอะไรนะครับ และ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมได้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ไปตามกลุ่มต่างๆได้ก็ดีนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นิดหนึ่งนะครับ ก็พิมพ์เข้ามาได้ว่าคุณเกิดราศีอะไรนะครับผม คนไหนนะครับต้องการดูดวงกับผมเป็นการส่วนตัวก็แอดเบอร์แอดไลน์เข้ามาได้นะครับ ผมทิ้งเบอร์โทรไว้แล้ว แล้วก็ทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้แล้วเช่นกันนะครับ ตรงนี้ถ้าดูดวงเป็นการส่วนตัวจะมีค่าครูอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่ม แล้วนะครับผม แต่ว่า จะ พูดอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องของ โรคระบาดนะครับก็เวลาไปไหนมาไหนก็ต้องสำรวจพื้นที่และมีการทิ้งระยะห่างทางสังคมนิดนึงนะครับเพื่อเป็นการ เอ่อ ความปลอดภัยของตัวเองและคนที่เรารักนั่นเองนะครับเพราะว่าบางทีโรคระบาดเนี่ยบางที เราอาจจะติดแต่มันอาจจะไม่ได้เกิดอาการมากแต่อาจจะสามารถจะแพร่ระบาดให้คนอื่นที่เขามีภูมิคุ้มกันน้อยหรือด้อยกว่าเรานะครับอาจจะมีอาการที่หนักกว่าเราก็ได้นะครับถ้าเป็นไปได้เราก็จะพยายามเลี่ยงได้ก็จะดีนะครับแต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้จริงก็ต้องหาวิธีป้องกันให้ดีที่สุดนะครับหาแมสปิดปากสักสองชั้นนะครับรวมไปถึงพยายามล้างมือบ่อยๆนะครับแล้วก็ทิ้งระยะห่างกันสักเมตรครึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือไปหาแหล่งที่จำนวนคนน้อยนะครับแล้วจะเป็นการดีนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเริ่มแล้วนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาซึ่งกันและกันนะครับ เริ่มจากกลุ่มแรกนะครับกลุ่มแรกเนี่ยจะมีโอกาส ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่ราวๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสรวยน้อยหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ใช่ไม่มีโอกาสนะครับแล้วเดี๋ยวจะหาวิธีเสริมดวงให้ด้วยนะครับ กลุ่มแรกก็คือมีราศีเมษราศีสิงห์ราศีกุมและราศีพิจิกนะครับกลุ่มนี้มีโอกาสถูกลอตเตอรี่นะครับหรือสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่ราวๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่จะมีหนึ่งราศีที่โดดเด่นที่สุดนะครับ ก็คือราศีสิงห์นั่นเองนะครับราศีสิงห์นะครับในกลุ่มนี้ก็คือราศีเมษราศีสิงห์ที่จะดูดีกว่าเขาเพื่อนแล้วก็ราศีกุมและราศีพิจิกนะครับในกลุ่มนี้จะมีโอกาสถูกหวยรวยเบอร์อยู่ราวๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่จะมีหนึ่งราศีก็คือราศีสิงห์นะครับจะอยู่ราวๆ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ถ้าพูดถึงเรื่องอื่นด้วยก็คือเรื่องของปัญหาต่างๆเนี่ยตอนนี้คุณจะมีเรื่องกุ้มใจเรื่องของ บริวารทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจและรวมไปถึงทำให้คุณเจ็บป่วยด้วยนะครับป่วยป่วยทางใจหรือไม่ก็ป่วยทั้งทางกายถ้าเป็นไปได้ก็อย่าเพิ่งไปกังวลมากกับปัญหาหนี้สินหรืออุปสรรคที่มีอยู่นะครับวิธีเสริมดวงในกลุ่มนี้นะครับให้ไปถวายโลงศพหรือ ทำบุญกับคนที่เขามีปัญหา เรื่องของสุขภาพนะครับหรือไม่ก็บริจาค กับโรงพยาบาลก็ดีนะครับจะเป็นการเสริมดวงจากอุปสรรคที่มีอยู่จะผ่อนคลายหรือจะเรื่องอะไรดีๆเกิดขึ้นนั่นเองพยายามบริจาคโลงศพหรือไม่ก็บริจาคเกี่ยวกับ มูลนิธิเกี่ยวกับพวกตามโรงพยาบาลต่างๆก็จะดีนะครับ ผู้ผู้ง่ายช่วยเหลือคน ผู้ป่วยนั่นเองบริจาคโลหิตหรือบริจาคเป็นเงินบริจาคพวกอวัยวะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับให้กับช่วยเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อโรงพยาบาลหรือไม่ก็กาชาดหรืออะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับโรงพยาบาลหรือเกี่ยวกับการช่วยเหลือคนที่เจ็บป่วยอยู่นั่นเองและจะเป็นการเสริมดวงและจะทำให้คุณมีโอกาสถูก รางวัล บ้างในช่วงของกลางเดือนนี้นะครับ ตรงนี้เป็นกลุ่มที่มีโอกาสถูกน้อยหน่อยนะครับตรงนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ผมขอผ่านกลุ่มแรกไปนะครับจะมีทั้งหมดสามกลุ่มนะครับแต่ถ้าคนไหนตามไม่ทันจริงๆก็ฟังย้อนหลังนะครับผม เอาล่ะเข้ามากลุ่มที่สองแล้วกลุ่มที่สองเนี่ยนะครับรวยระดับกลางหรือมีโอกาสถูกลอตเตอรี่หรือสลากกินแบ่งรัฐบาลระดับกลางๆนะครับ คนไหนต้องการดูดวงกับผมก็แอดเบอร์แอดไลน์เข้ามาได้นะครับกลุ่มที่สองเนี่ยนะฮะ ต้องถ้าคนไหนทำดีทำทานบ่อยๆหรือชอบบริจาคช่วยเหลือคนทุกข์ได้ยากเนี่ยโอกาสที่คุณจะมีโอกาส มากกว่าเพื่อนในกลุ่มนี้สูงนะครับแต่ในกลุ่มนี้จะมีราศีมังกร พฤษภ ธนูและราศีกันนะครับ ราศีมังกรพฤษภธนูและราศีกันนะครับแต่โดดเด่นที่สุดก็คือราศีพฤษภนั่นเองนะครับราศีพฤษภจะโดดเด่นที่สุดในกลุ่มนี้นะครับแต่อย่างที่บอกไปคนไหนที่ชอบทำทานช่วยเหลือคนลำบากมาตลอดคุณมีโอกาสจะถูกเขาเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ราศีพฤษภเนี่ยก็จะมีเกณฑ์มากกว่าเพื่อนในกลุ่มนี้อยู่ราวๆ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วคนไหนที่ชอบทำบุญทำทานบ่อยๆเนี่ยอาจจะอยู่ราวๆ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเมื่อกี้ที่บอกว่าห้าสิบอาจจะต้องเป็นหกสิบนะครับ ราศีมังกรราศีพฤษภราศีธนูและราศีกันจะอยู่ระดับกลางๆอยู่ราวๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีโอกาสและรวมไปถึงพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของการงานและการเงินเดี๋ยวคุณจะจากงานเงียบๆเนี่ยในช่วงของกลางเดือนนี้หรือช่วงสัปดาห์นี้จะมีงานเข้ามาและแถมจะมีคนช่วยเหลือเกื้อกูลในเรื่องของทั้งงานและก็การเงินที่ดีขึ้นเพราะอาศัยการกระทำดีและความซื่อสัตย์ของคุณนะครับเดี๋ยวสิ่งที่ทำดีอยู่จะมาตอบแทนกับคุณนั่นเองนะครับในกลุ่มนี้นะครับทำดีเข้าไว้เดี๋ยวยังไงก็ประสบความสำเร็จนะครับในกลุ่มนี้ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ราศีพฤษภโดดเด่นที่สุดในกลุ่มนี้นะครับ ผมขอผ่านไปนะครับต่อมากลุ่มสุดท้ายแล้วนะครับกลุ่มสุดท้ายแล้วนะครับผม กลุ่มสุดท้ายเนี่ยนะครับจะมีราศีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ แต่ในกลุ่มนี้จะมาโดดเด่นเรื่องของ การงานด้วยนะครับเป้าหมายที่คุณวางเอาไว้อาจจะสำเร็จแต่อาจจะช้าหน่อยเพราะว่าคุณมีอุปสรรคอยู่แต่ท้ายสุดคุณจะออกมาเป็นผลดีนะครับเหนื่อยแต่คุ้มค่าและจะสำเร็จนะครับสิ่งที่คุณวางเป้าหมายเอาไว้จะประสบความสำเร็จแต่มันอาจจะ ช้านิดนึงสิ่งที่คุณรอคอยจะสำเร็จในช่วงของหลังจากนี้ไปประมาณสักสองอาทิตย์นะครับในกลุ่มนี้กลุ่มนี้จะมีราศีกรกฎราศีตุลราศีมีนและราศีเมถุนนะครับราศีกรกฎราศีตุลราศีมีนและราศีเมถุนนะครับกลุ่มนี้โดดเด่นที่สุดและโดดเด่นที่สุดในช่วงของกลางเดือนนี้และมากที่สุดในสิบสองนักษัตริย์ก็คือราศีเมถุนนั่นเองนะครับก็ แต่ วิธีเสริมดวงในกลุ่มนี้นะครับต้องพยายามไปหา วัดที่มี พระปรางสมาธิองค์ใหญ่ๆหรือพระประธานองค์ใหญ่ๆนะครับในถิ่นฐานของคุณที่เป็นองค์สมาธินะครับแล้วจะคุณไปขอนะครับไปทำบุญที่วัดนี้และคุณจะมีโชคลาภเข้ามาต้องไปหาพระประธานองค์ใหญ่ๆนะครับแถวละว่า ถิ่นฐานของคุณหรือในจังหวัดของคุณลองไปหากราบไหว้ในช่วงของกลางเดือนนี้คุณจะได้เรื่องดีๆเกิดขึ้นนะครับหรือไม่เทพกวนอูที่ถือหอกนะครับหรือถือหอกหรือ เทพพระศิวะที่ถือหอกก็ได้ที่มีอาวุธอยู่ข้างกายได้ก็ดีนะครับถ้าเป็นเทพนะครับแต่ถ้าเป็นพระต้องเป็นปรางสมาธิแต่ต้องเป็นองค์ใหญ่ๆนะครับแต่ถ้าเป็นเทพเนี่ยต้องเป็นถือหอกนะครับหรือถืออาวุธก็ได้นะครับจะทำให้อุปสรรคที่มีอยู่จะผ่านพ้นและประสบความสำเร็จในกลุ่มนี้นะครับแล้วพยายามกรวดน้ำบ่อยๆและจะออกมาดีนะครับผมในกลุ่มนี้ แต่ในกลุ่มนี้ที่ที่บอกไปก็คือราศีเมถุนจะโดดเด่นที่สุดอยู่ราวๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะโดยปกติในกลุ่มนี้จะมีโอกาสถูกหวยรวยเบอร์อยู่ราวๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองแต่เป้าหมายทิศทางที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้จะประสบความสำเร็จ ได้อย่างแน่นอนถ้าคุณตั้งใจอย่างแท้จริงนะครับขอให้คุณมุ่งมั่นและตั้งใจจะประสบความสำเร็จนะครับผมก็ผมซินแสหลี่หมงนะครับก็พยากรณ์ครบทุกกลุ่มครบทุกราศีแล้วนะครับก็ขออวยพรนะครับขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จมีแต่ความสุขความเจริญนะครับแล้วขอให้ทุกท่านพบแต่เรื่องดีๆในชีวิตและขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับและขอให้มีจิตใจที่เบิกบานนะครับแล้วขอมีโชคมีลาภกัน มากๆนะครับ ขอทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ เอาไว้โอกาสหน้าผมมีเวลาจะกลับมาไลฟ์พยากรณ์ดูดวงใหม่ครั้งหนึ่งนะครับ ครับ สวัสดีครับ